ไปดูวันที่สองของการเดินหน้าสำรวจหลักเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชานะคะที่จังหวัดสระแก้วขณะเดียวกันค่ะชาวนาที่นั่นก็ยังคงเร่งเกี่ยวข้าวเพราะกลัวว่าสถานการณ์อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ไปติดตามเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอนันตชัยวัชรเสถียรรายงานสดจากพื้นที่ค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
ครับพี่กฤษดาพิสจีครับต้องบอกว่าสภาพอากาศวันนี้ที่จังหวัดสระแก้วมีลมค่อนข้างแรงนะครับก็จะถือว่าจะเป็นอุปสรรคในการใช้โดรนบินสำรวจในวันที่สองในวันนี้ครับ การเดินหน้าสำรวจและการวางหมุดชั่วคราวบริเวณหลักหมุดที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วหลังเมื่อวานนี้ครับได้ดำเนินการเป็นวันแรกซึ่งรังวัดด้วยระบบ จี พี เอส ได้จำนวน แปด จุดพร้อมทั้งบินโดรนถ่ายภาพได้หนึ่งเที่ยวบินระยะทาง แปดร้อย เมตรส่วนวันนี้ครับจะเริ่มดำเนินการเป็นวันที่สองก็ค่อนข้างมีปัญหาอุปสรรคนะครับเนื่องจากวันนี้สภาพอากาศมีลมแรงทำให้ในช่วงเช้าไม่สามารถทำการบินโดรนได้และพื้นที่ในเที่ยวบินรอบที่สองนี้เป็นป่าค่อนข้างทึบครับทำให้การกลุยแนวเข้าไปยังจุดดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างลำบากนั่นเองครับพร้อมกันนี้ครับกองกำลังบูรพาได้ชี้แจงถึงประเด็นที่นายวีระสมความคิดครับเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันออกมาเปิดเผยนะครับว่าการสำรวจการวางหมุดชั่วคราวในครั้งนี้ได้นำเทคโนโลยีไลด้าหรือเครื่องสำรวจด้วยแสงเลเซอร์มาบินสำรวจซึ่งอาจทำให้เส้นเขตแดนต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเส้นเขตแดนเดิมวันนี้ครับกองกำลังบูรพายืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในภารกิจครั้งนี้แต่เป็นการใช้โดรนถ่ายภาพสำหรับถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอทั่วไปเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามครับคาดว่าการวางหมุดชั่วคราวในเฟสแรกช่วงหลักหมุดที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม จะใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์นั่นเองครับด้านคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับวันนี้ลงพื้นที่มาจังหวัดสระแก้วด้วยก็บอกนะครับว่าได้พูดคุยกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพร้อมบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ครับกัมพูชายังคงนิ่งอยู่และการวางหมุดชั่วคราวยังคงเป็นไปตามแผนแต่ถ้าหลังจากนี้กัมพูชาขัดขืนหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรตนได้รับสารจากพลเอกณัฐพลนะครับบอกว่าก็จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพราะทุกอย่างถึงขั้นขีดสุดแล้วไปฟังเสียงกันครับ
ตอนนี้เนี่ยพอเป็นขั้นตอนอย่างที่เห็นเนี่ยถ้าทางกัมพูชาสงบอย่างที่เห็นณวันนี้นะทุกอย่างจะดำเนินไปตามแผนค่ะแต่ถ้าเกิดมีการขัดขืนหรือมีอะไรเกิดขึ้นทางจากฝั่งกัมพูชา ตอนนี้บิ๊กเล็กมีคำสั่งแล้วนะคะว่า จัดการขั้นรุนแรงทันที ไม่รอแล้วนะคะทุกอย่างคือมันถึงขีดสุดแล้ว
ขณะที่เช้าวันนี้ครับกองทัพบกได้นำกำลังพลลงพื้นที่เพื่อช่วยชาวนาที่มีไร่นาประชิดชายแดนครับเก็บเกี่ยวข้าวและยืนคุ้มกันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังชาวนาหลายคนมีความกังวลใจครับว่าจะเกิดสถานการณ์และจะทำให้ไร่นาเสียหายโดยตอนนี้ครับมีชาวนากว่า สิบแปด รายที่แสดงความประสงค์ขอความช่วยเหลือซึ่งตอนนี้กองทัพก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือไปแล้วกว่า สิบ รายคาดว่าจะเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จในช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการวางหมุดชั่วคราวในพื้นที่นะครับก็ต้องจับตาดูเรื่องของความร่วมมือของฝ่ายกัมพูชานะครับว่าจะให้ความร่วมมือกับไทยตลอดลอดฝั่งหรือไม่ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจของชาวบ้านในพื้นที่ครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่จังหวัดสระแก้วครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ